พวกเรารู้หรือไม่ว่า เบอร์โทรศัพท์ที่พวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ส่งผลโดยตรงเลย กับชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็การเงินการทองอ่ะ เราสังเกตดูนะ คนเราชอบพูดว่า ถ้าเกิดว่า lucky in love จะไม่ lucky in game คล้ายๆกับว่า ถ้าเกิดความรักดีการงานจะไม่ดีทำนองนี้ใช่ไหมแต่จริงๆอาจารย์จะบอกว่าเราลองมาพิจารณาดูดีๆนะ ถ้าหากว่าเบอร์โทรศัพท์ที่มันเสียเนี่ย มันพาเสีย ทั้งเรื่องของความรักและการเงินเนี่ยไปด้วยกันเลยนะ งานนี่เละเทะเลยนะ แต่ถ้าเบอร์โทรศัพท์มันเป็นเบอร์ดี มันส่งผลดี ทั้งความรักและการเงินเช่นเดียวกัน ทีนี้ เรื่องเบอร์ดีๆเนี่ยไม่ต้องห่วง อาจารย์เนี่ยสามารถที่จะหาให้พวกเราอ่ะ ได้อยู่แล้วนะสบายๆใครอยากได้เบอร์ดีๆ ที่เข้ากับดวงชะตาไม่ว่าจะเป็นวันเกิดของเราอาชีพของเราความต้องการของเราเนี่ยอาจารย์หาให้ได้ เริ่มต้นแค่ 499 บาทก็พอละเอาแบบเบอร์ดีไม่มีเลขเสียเบอร์มงคลและเฉพาะดวงเราด้วย นะ แต่ทีนี้เนี่ยเรามาดูเบอร์หรือเลขที่ต้องระวังกันดีกว่า ซึ่งเป็นเรื่องซีเรียสมา พวกเรานะเบอร์โทรศัพท์นี่ จะไม่นับศูนย์ตัวแรก ที่อยู่ข้างหน้านะ เพราะในประเทศไทยเนี่ย เบอร์ที่เป็นเบอร์ ศูนย์ตัวแรกเนี่ยมันเป็นเบอร์ที่ถูก กำกับถูกบังคับให้ต้องใช้ใช่ไหมศูนย์ตัวนี้จะเป็นตัวแทนของคลื่นสัญญาณจะไม่เอามาพิจารณา แต่ว่าตัวต่อๆไปนอกจากศูนย์นะพิจารณาหมดเลย มาอยากรู้ไหมว่านอกจากศูนย์ตัวแรกแล้วนะ ใครนะที่มีเลขชุดนี้นะ อยู่ข้างในเบอร์โทรศัพท์นะ พวกนี้นะ สูญเสียสูญหายถูกทำลายหมดสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่า ทำงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ จะไปเสี่ยงโชค จะไปเก็บเงินเก็บทอง จะไปเจรจาค้าขาย พวกนี้นะ เป็นเลขที่โดนหมดเลย โดนหมดเลย ถ้าเกิดว่าข้างในเบอร์โทรศัพท์ของเราอ่ะ ยกเว้นศูนย์ตัวแรกนะ มีเลขชุดนี้อยู่นะให้ดูกันชัดๆ นี่คือเลขที่ทำให้สูญเสียสูญหาย และพังทลายทั้งเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ห้ามมีอย่ามีอยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะ จริงๆนี่ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยลึกเข้าไปเนี่ย ห้ามทั้งเลขบ้านเลขรถนะ เลขที่เป็นเลขร้านค้า นะ ทั้งหมดเลย อันนี้ห้ามมีนะ อย่างลักษณะนี้ก็คือหน้าที่การงานไม่ดีชี้อยู่เนี่ย อันนี้การเงินไม่ดี นี่คือหมวดที่การเงินไม่ดีนะ การเงินไม่ดีนะ หมวดนี้เนี่ยคือหมวดที่ การงานเนี่ยไม่ดี ส่วนอันนี้นะ ถ้าหากว่า เราอะทำงานทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยเป็นหมอผีเป็นร่างทรงเป็นหมอดูเงี้ยใช้ได้แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นหมอผีเป็นร่างทรงนะเป็นสัปเหร่อเป็นอะไรที่ต้องทำงานจิตวิญญาณเราใช้เลขพวกเนี้ยชีวิตเราก็เจออะไรที่มันแปลกๆประหลาดๆนี่แค่หมวด0หมวดเดียวที่มาให้ดูกันนะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวในคลิปอื่นเนี่ยอาจารย์จะมาบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเลขอื่นนะเป็นเลขอื่นจะเป็นยังไงแต่ให้เรารู้ว่าเลขเนี่ยอ่ะทวนอีกทีนึงนะ อันนี้เรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการเจริญเติบโตนะในเรื่องของชีวิตต่างๆเนี่ยคุณภาพชีวิตมันจะไม่ดีถ้ามีเลขชุดนี้นะ เลขชุดนี้นะ ไม่พูดแล้วกันนะมันเยอะเลขชุดนี้มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับการเงินที่ประเภทซื้อหวยแล้วก็อะไรเฉียดไปเฉียดมาเงินเก็บไม่มีขายของไม่ได้ในเลขชุดนี้ ส่วนเลขชุดนี้นะมันเป็นเลขชุดที่ เรื่องของตำแหน่งหน้าที่เช่นเดียวกันแต่ว่ามันจะไปทำให้เกิดปัญหาโดยตรงถึงแม้ว่ามีการมีงานทำแต่ปัญหาในงานเยอะคือพูดง่ายๆมันเป็นเลขสร้างปัญหาให้กับชีวิตเยอะส่วนเลข2ตัวข้างล่างนี้เนี่ยนะเป็นเลขที่ใช้ได้ในกรณีที่เราทำงานทางด้านจิตวิญญาณหมอผีร่างทรงไสยศาสตร์สัปเหร่อแต่ถ้าเกิดว่าทำงานธรรมดาใช้เลขพวกนี้ชีวิตก็จะมีอันเจอเรื่องผกผันเดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็จนแบบ เขาเรียกว่ากระทันหันน่ะชีวิตโดดไปโดดมาค่อนข้างหวือหวาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเจอความสงบสุขดังนั้นนะให้เรารู้ว่านอกจากศูนย์ตัวแรกของเบอร์โทรศัพท์แล้วนะเลขดังต่อไปนี้ห้ามอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ใครที่อยากเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เอาแบบให้เป็นเลขมงคลเฉพาะตัวเนี่ยเริ่มต้นที่499อาจารย์หาเลขให้เฉพาะดวงของเราเฉพาะวันเกิดของเราเฉพาะความต้องการเฉพาะความสำเร็จของเราแล้วพบกันปรึกษาได้นะหลังไมค์ตามช่องทางที่ติดต่อไว้